สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองถอดรื้อเครื่องตะเกียงลานยาวกันดูนะครับ ตะเกียงลานยาวเครื่องนี้นะครับส่งลูกค้าส่งมานะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามันไขลานไม่ได้ครับไขแล้วเด้งกลับ อย่างนี้นะครับ ขันไม่ได้เลย เดี๋ยวยังไงนะครับ เราจะมาลองถอดรื้อตรวจเช็คกันดูครับ ครับอันดับแรกนะครับ เราจะต้องถอดน็อตล็อก3ตัวเนี่ยครับที่เป็นน็อตล็อกโครงใบพัดนี่นะครับ ตัวครอบเฟืองไว้นะครับ ถอดออกมาเลยครับ3ตัวนะครับ ถอดได้เลยครับไขควงแบนธรรมดานะครับ ตัวนี้สนิมเยอะหน่อย อีกตัวหนึ่งไม่มีนะครับ ลูกค้าส่งมาไม่มีไม่เป็นไรครับ ถอดขึ้นมาตรงๆเลยครับผม เห็นไหมครับ ชุดเฟืองถอดออกมาแล้วชุดเฟืองไม่ขยับเลยนะครับ สนิมกินติดหมดแล้วครับไม่ขยับเลย ขยับแต่ไม่สามารถที่จะเคลื่อนตัวได้เลยนะครับ ทีนี้มาถอดเช็คใบพัดกันต่อครับถอดออกตรงๆเนี่ยครับเอาโครงออกนะครับ นี่นะครับดูเดือยด้วยนะครับเดือยยังอยู่นะครับ ถอดแผ่นรีดลมออกเลยครับผม แผ่นรีดลมออก ค่อยๆหมุนเอาเดือยใบพัดขึ้นมาครับเนี่ยครับ เดือยบนจะกุดสั้นไปนิดนะครับบนกับล่างเนี่ย หายไปแล้ว สนิมกินนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ เราจะมาถอดตัวจักรลากันครับ ตัวเฟืองจักรลานะครับ ก็เดี๋ยวใช้ตัวช่วยนิดนึงครับใช้คีม บีบ น็อตนิดนึงครับแล้วก็ใช้ไขควงขันนะครับให้เขาขยับ ค่อยๆไขออกมาครับ พอไขออกมาก็มาร์คหัวน็อตไว้หน่อยก็ได้ครับเราจะได้รู้ว่าเป็นของตัว ยึดจักรลานะครับ ถอดดึงออกมาครับ เลื่อนแล้วก็ดึงออกมา สังเกตดูเดือยด้วยนะครับเดือยต้องไม่หักนะครับขาเก็บไว้เดือยต้องไม่หักนะครับ บนกับล่างนะครับอยู่ครบนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาถอด เสื้อเฟืองบนนะครับ ก่อนจะถอดตัวนี้นะครับสำคัญมากนะครับไม่ติดนะครับสปริงต้องไม่คานะครับถ้าสปริงคาลำอยู่นี่มีโอกาสดีดใส่มือนะครับสปริงต้องคลายตัวหมดนะครับ ท่านที่ไม่เป็นต้องระวังนิดนึงครับเพราะทีนี้บางตัวเนี่ยสปริงเขาค้างอยู่แต่ตัวเนี้ยที่ลูกค้าส่งมามันไม่ค้างนะครับมันคลายตัวหมดแล้วนะครับ ก็ อย่างที่เห็นครับถอดตัวสลักยึดออกมาครับมันจะมีอยู่3ตัวนะครับผม ถอดแล้วดึงออกมาได้ครับดึงยากหน่อยครับสนิมเขากินนะครับ เราสามารถใช้น้ำมันโซเน็กฉีดได้นะครับฉีดเอาออกครับแต่ผมฉีดแล้วมันจะเปิดแล้วคนจะมองไม่เห็นนะครับผมก็พยายามฝืนเอา เนี่ยครับค่อยๆออกแล้วครับ ออกแล้วนะครับ เอานิ้วล็อกเฟืองหนึ่งไว้นิดนึงครับกันสปริงคานะครับอาจจะมีแรงดีดอยู่แต่ตัวนี้ไม่น่ามีแล้วครับเพราะว่าตัวสปริงเขาไม่ได้ล็อกนะครับมันเด้งนะครับ โอเคครับก็ถอดเพจออกมาครับวางนะครับ นี่ครับชุดเฟืองครับ นี่เพจบนเพจเสื้อบนนะครับ ต่อไปนะครับชุดเฟืองลานมันจะมีทั้งหมด6ตัวนะครับ นี่นะครับตัวที่6นะครับ ตัวที่5นะครับสนิมทั้งนั้นแหละครับติดหมด นี่ตัวที่4ครับ เหมือนกันครับสนิมเยอะดูเดือยด้วยนะครับ ตัวที่3ตัวที่2ครับสนิมเยอะขึ้นเคลื่อนหน่อยครับนั่นแหละครับ แล้วก็เฟืองกำลังครับตัวที่1นะครับ ที่ไปเตะกับเฟืองกงสีด้านล่างนะครับ นี่นะครับรูเพจล่างนะครับของเสื้อลานนะครับ ครับขั้นต่อไปเรามาถอดหางปลากันครับ ถอดหางปลาก็ต้องใช้ครีมล็อกนี่แหละครับเขาแน่นจัดนะครับบิดออกนิดนึง แล้วก็ไขควงแบนครับน็อตยึดแกนมันจะมีแกนของสปริงอยู่นะครับเราก็ไขออกมาครับ ผมจะถอดหมดนะครับเพื่อที่จะเอาไปล้างนะครับเพราะบางคนไม่จำเป็นต้องถอดหมดนะครับสามารถ ถ่ายตัวแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนี่แหละครับ สนิมก็กินอยู่นะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวเพลทครับเช็ค มีสนิมยึดที่ขาตัวล็อกก้านสปริงทั้งสองด้านเลยครับ ที่มันทำให้สปริงไม่ล็อกนะครับสนิมมันกินนะครับเขาคาอยู่ครับ เขาไม่ลงมาขบกับตัวกรอกแตกนะครับ มันก็เลยทำให้เวลาเราไขเนี่ยมันก็จะเด้งนะครับ คือพูดง่ายๆว่าเครื่องนี้โดนสนิมกินมานะครับน่าจะจมน้ำนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีสลักล็อกอยู่4ตัวนะครับ ครับผมเป็นสลักอยู่4ตัวก็ถอดออกนะครับ นี่นะครับ ดึงออกครับ ผมจะไม่ใช้ฉีดน้ำมันนะครับเพราะว่าถ้าฉีดปุ๊บนี่มันจะมองยากครับ ไปอย่างนี้เลย ครับ3ครับอีกตัวเขาไม่ได้ใส่มานะครับ วางมาก็ดึงขึ้นตรงๆนี่แหละครับ จะติดตรงแกนเขาขึ้นสนิมนะครับติดแกนนิดนึง ก็ค่อยๆครับถอดออกมาก่อนก็ได้ครับถอดออกมาจากเสื้อก่อน นี่แหละครับเห็นไหมครับกระบอกสปริงสนิมบานเลย เพจก็มีแต่สนิมครับสนิมทั้งนั้นนะครับน่าจะโดนน้ำแล้วครับ นี่นะครับ กงสียังสวยอยู่ครับไม่เป็นไรพอได้ครับเฟืองกงสีสวยอยู่ แต่นี่ครับข้างในสปริงเนี่ยต้องวัดดวงดูครับว่าจะขาดไหม ตัวส่วนใหญ่จะขาดนอกนะครับอันนี้เสื้อด้านในนะครับ ก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยครับมองดูว่ามีอะไรติดอยู่ข้างในไหม เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะมาถอดฝาครอบสปริงดูครับ ก่อนอื่นก็ใช้ตัวช่วยนะครับแปรงเขี่ยหน่อยครับ ขีดเอา เขี่ยเอาเศษสนิมออกนิดนึงครับผมงัดเลยครับ ระวังมือด้วยนะครับ ตอนงัดเนี่ย บางทีมันจะชิ่งไปหานิ้วที่เราจับอยู่นะครับ นี่แหละครับ เราก็เปิดออกครับนี่แหละครับภายในสปริงนะครับ เปิดออกมาแล้ว ก็สกปรกดังตั้งใจแล้วครับเปิดมากครับสนิมเนี่ยครับ นี่เราต้องล้างดูนะครับพอมองตรงนี้เราจะไม่เห็นแล้วครับว่าสปริงมันขาดไหมนะครับ ดูที่สะดือครับนะครับสะดือสปริงนะครับแล้วก็ดูที่ตัวแกนนะครับ แต่เบื้องต้นมองแล้วยังไม่ขาดนะครับต้องเอาไปล้าง ดูก่อนนะครับ เนี่ยครับเตรียมอะไรทั้งหมดนะครับเตรียมมาไปทำความสะอาดนะครับนี่เราถอดมาครบแล้วนะครับ ครับเสร็จแล้วก็เตรียมเอาชิ้นส่วนต่างๆเตรียมเอาไปล้างนะครับพบกันคลิปหน้าครับผม